สวัสดีครับผมนายเอกครับจากเพจร้าน Aek Racing Accessories นะครับ ก็ ส่งงานติดตั้ง DSP Amp ใน Forester SJ นะครับคันนี้เป็นยี่ห้อ Subaru รุ่น Forester รหัส SJ นะฮะ ก็เข้ามาติดตั้ง DSP Amp 4 Channel จาก Goldhorn นะครับ ก็เป็นอัปเกรดเพิ่มเข้าไปในระบบ จริงๆแล้วคันนี้นะครับ เราดูแลไปหลายรายการมาก ไม่ว่าจะเป็นจอ Android ชุดเครื่องเสียงลำโพงนากามิชิ damp ประตู 4 บานนะครับ ชุดเสียงลำโพงก็คู่หน้านากามิชิ คู่หลังนากามิชิ รวมทั้ง sub box ของนากามิชิเช่นกันนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ รอบนี้เข้ามาอัปเกรดในส่วนของ DSP Amp งานติดตั้งก็เรียบร้อยนะครับ มีการอัปเกรดสายลำโพงด้วยเป็นทองแดงแท้จาก Recoil นะฮะ ผมให้ดูก่อน นี่ติดตั้งสวยงามอยู่ใต้เบาะตรงนี้นะครับ ไม่เกะกะ โอเค แล้วก็ฝั่งคนขับนะครับ ใต้เบาะคนขับก็จะเป็น sub box ซึ่งเราเคยติดตั้งไปแล้วลำโพงก็ติดตั้งในตำแหน่งเดิมเลยนะครับใช้ spacer ฐานรองตรงรุ่น อันนี้คืองานเก่าที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับ นากามิชิ การเล่นนะครับในรถก็จะใช้เป็นจอ Android ขนาด 9 นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น CPU Snapdragon RAM 4 ก็ติดไปตั้งแต่ปี 2020 นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิด คันนี้เราดูแลหลายรายการจริงๆ วันนี้นะครับก็ติดตั้ง ชุด DSP Amp ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Director นะครับ ตัวหน้าปัดในการปรับโหมดเพิ่ม Volume Main Volume ปรับโหมดในการจูนนะครับ ที่เราจูน Memory ไว้ ปรับ main เสียงเบสได้นะครับ โอเค ทีนี้จอเนี่ย ใครอยากจะเปลี่ยนจอ Android ใน Subaru SJ นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้จอขนาด 9 นิ้วหน้ากากตรงรุ่นเลย เพิ่มเสียงลดเสียง control พวงมาลัยกล้องถอยหลังใช้ได้ครบนะฮะ ตอนนี้ที่ร้านก็จะมีแรม 4 แรม 8 เป็นหลักนะครับ แต่รุ่นนี้ก็เก่าแล้วนะฮะ ตั้งแต่ปี 2020 โอเค เรามาดูกันว่าเดี๋ยวระบบเสียงเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมแนะนำนิดนึง ตัว Director เนี่ย Volume นะครับ ก็จะเป็น Main Volume แล้วก็ปรับเพิ่มเสียงได้นะฮะ ผมตั้ง Default ไว้ 40 กดไปหนึ่งครั้งมันก็จะมาเปลี่ยนโหมด เปลี่ยนหัวข้อนะครับ ข้อโหมด หมุนซ้ายหมุนขวาก็จะเป็น Memory ที่เราเมมไว้นะครับ เราเมมไว้ 1 2 3 4 นะครับ กดอีกทีก็ไปที่ เบสนะครับเลือก ไปที่เบสนะครับ เบสเปิด volume ที่10นะครับ มันก็หมุนปรับสูงสุดได้30นะครับ ผมปรับไปที่10เพราะตัวเบสเนี่ยมันมีกำลังขับที่ตัว มันเองอยู่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวผม ให้ดู volume 1ก่อน โหมด1ก่อนนะครับ เพลงที่ฟังประจำนะครับ ก็จะเพลงนี้ช่วงนี้นะฮะ ผมให้ดู volume 40นะครับ volume ลด เบอร์13นะครับ เดิมทีเนี่ยไม่ได้ใส่ DSP Amp เนี่ย volume จะต้องเปิด ให้ฟังแบบครบๆเนี่ยก็มี 20 ถึง 23 นะครับ ตัวเลขอันนี้พอมี DSP Amp เข้าไปเราก็ไม่จำเป็นต้องไปเร่งที่ตัว รถแล้วนะครับ ตัวจอแล้ว ก็ใช้ DSP เป็นตัวช่วยนะฮะ นี่ผมให้ดูนะครับโหมดเราเลือกเป็นโหมด1โหมด1เนี่ยเป็น ผมตั้งเป็น master ไว้เป็นตัวยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะครับ เพียวๆเลย ยังไม่ได้ก็แค่ทำ balance นะครับ แต่ยังไม่ได้ตั้งทำอะไรเมนอะไรเลย พอเป็นโหมด2นะครับ ก็มีการปรับจูนเรื่องเสียงนะครับ ตัด slope ค่า time alignment ต่างๆนะครับ ตอนนี้เวทีเสียงเนี่ยก็จะเป็นลักษณะฟังคนเดียวเนี่ยเสียงจะอยู่ตรงข้างหน้าตรงนี้นะครับ
ไม่ทำเธอเป็นคนไม่ดี หากฉันมีโอกาสจะรักใหม่ จะไม่ยอมลืมเธอ
mem 3นะฮะก็สำหรับเวลาที่เรานั่งรถกันไปหลายๆคนนะครับ
เธอได้
เสียงจะเวทีเสียงจะอยู่ตรงกลางรถ
บอกรักกับเธอ
อาจจะเป็นแนวนี้นะครับ ตรงกลางแนวนี้นะครับ เสียงจะอยู่แนวนี้
สิ่งเหล่านั้นไม่อาจให้เธอได้
balance ซ้ายขวาให้เป็น
สายเกินไป
ปกตินะครับ
ที่จะทำ ผิดที่ฉันเองตัวของฉันเองที่ไม่เคยจะห่วงใยเราขอกัน ผิดที่ฉัน
เปลี่ยน track เพลงก็เดินหน้าถอยหลังตรงนี้ได้เลยนะครับ แบบนี้
จะห่วงใยเราขอกัน
ส่วน mem สุดท้ายนะครับ จะเป็น mem 4
ไม่ยอมรับ
mem 4เนี่ยจะปรับ
แค่
เสียงพูดเสียงอะไรจะมากกว่าเพราะจริงแล้วเป็น mem สำหรับ ไว้ดูทีวีดูหนังนะครับมากกว่า
เธอ
ผมปิดไปก่อน เราไปดู mem ที่เป็นดูหนังนะครับ คราวนี้ผมเปิดจาก Netflix นะฮะ
ก็มีไง แล้วเสื้อผ้าข้าอยู่ไหนแจสเคีย คือเสื้อของท่านเต็มไปด้วยไส้ของเจ้าแมวน้ำข้าเลยไม่
นี่เป็นเมมสำหรับ ไว้สำหรับดูหนังดูทีวีออนไลน์อะไรพวกนี้นะครับ
และข้าจะไปงานคืนนี้ในฐานะ
พวกนี้ก็เวลาที่เราดู บางทีเนี่ยมันจะมีเสียงเอฟเฟกต์ คุณเคยเจอปัญหาไหมครับ ดูไปปุ๊บ ต้องคอยเพิ่มเสียง เอ๊ะไม่ได้ยินยิ่งหนังที่พากย์ไทยนะครับ เขาจะพากย์ทับเข้าไป เวลาพูดเนี่ยเราไม่ได้ยินเสียงก็ต้องเพิ่มเสียง พอมีเอฟเฟกต์มาก็ต้องมาเบาเสียงนะครับ อันนี้เราจูนไว้สำหรับ ไว้ดูหนังฟังเพลงเลยไว้ดูหนังโดยเฉพาะนะครับเมม4หรือดูรายการทีวีออนไลน์แบบนี้นะครับ ไม่ต้องมาคอยลดเบาเสียงเอานะครับ
เหมือนว่าครูสอนอะไรให้พวกเธอได้จริงๆ นี่คือวิชาสังคมวิทยา
ทีนี้ตัวนี้เป็นแอปดูทีวีออนไลน์นะครับ
ศึกษาเกี่ยวกับสังคม
ในแต่ละแอปในแต่ละช่องเนี่ยบางทีสัญญาณเสียงมาก็จะ
คนอื่นๆนอกเหนือจากตัวเรา พวกเธอต้องเลือกประเด็นใดประเด็นหนึ่งบนหน้าจอนี้
ดังเบาแตกต่างกัน นะฮะ
เป็นหัวข้อทำรายงานค้นคว้าความยาว10หน้ากระดาษ บอกเลยว่ารายงานความยาว10หน้ากระดาษนี้จะคิดเป็น 75% ของคะแนนการพักของพวกเธอ
ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับอัปเกรดจอ Android ระบบเครื่องเสียงนะครับ ระบบ DSP Amp
โอ้ใช่ใช่ครูรู้ครูรู้ครูรู้
หรือระบบล็อกประตูไม้พับกระจกออโต้นะครับใน Subaru Forester นะครับทั้งโฉม SJ SK
รายงานสิ่งชีวิตเธอรู้ไหม ครูไมล์สคนนี้จะสั่งพวกเธอยังไง ครูจะให้พวกเธอจับคู่ทำรายงาน
ก็สามารถติดต่อนายเอกได้ครับ ที่เบอร์ 081 987 6286
พวกเธอจะได้เรียนรู้เรื่องการแบ่งความรับผิดชอบ แล้วก็แบ่งงานกันทำได้
Facebook Fanpage
อ เนสโตเธอจับคู่กับซูซานเนธาน
YouTube Channel เอก Racing Accessory ครับนี่ตามนี้เลยนะครับเอก
คู่แคเรน
Racing Accessory
กิลลี่เธอคู่กับชอนก็แล้วกัน
081 987 6286 นะครับ search
แล้ว ก็ลานิสลาฟคู่กับโมฮัมเหม็ดโรมิโอคู่จูเลีย
Google Map ได้นะครับตามนี้เลยเอก Racing Accessory ครับก็จะพามาที่ร้านเลยนะครับ ก็สนใจติดตั้งติดต่อได้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณนักแขกครับ สวัสดีครับ